วันนี้ทุกคนไม่เห็นน้องมินลงคลิปหลายวันเลยใช่ไหม น้องมินอัดแล้วนะ แต่ว่าความจำมันเต็มนะคะ น้องมินก็เลยได้ลบ ก็เลยไม่ได้ลงสักทีนะคะ วันนี้ก็มาเล่นเกม Free Fire นะคะ คิดถึงเกม Free Fire บ้างไหมเอ่ย ไม่ได้เล่นเกม Free Fire แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมซากุระเลย ไม่ได้ลงคลิปใช่ไหม ก็เลยไม่ได้เล่นนะคะ ที่จริงเล่นอยู่ ที่จริงเล่นเกม Free Fire บ่อยมากนะคะ แต่ว่าไม่ได้อัดนะคะ ลืมอัด ทุกคนเราจะรอดคนเดียวไหมว่าเราอยู่ไกลเพื่อนมากเลยนะ ถ้าศัตรูมาก็จะดักยิงได้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าศัตรูมาคือดักยิงได้นะคะ เอ้า ไม่ได้ทำอะไรเลยเล่นแหละ โอเค แล้วก็น้องมันก็จะพาทุกคนไปเล่นโหมดแรงค์ด้วยนะคะ เย้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตัวละครตัวชุดตัวไอเนี้ยน้องมินเปลี่ยนใช่ไหม น้องมินก็เริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม มันสะดุดอะทุกคนเหมือนว่ามันสะดุดนะคะ ความจำมันจะเต็มนะคะ มันก็เลยสะดุด มีข่าวดีจะมาบอกนะคะ ไปฝาก TikTok น้องมินด้วยนะ ว่าน้องมินได้ iPad แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้สมัครอีเมลพวกนี้นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ลงได้นะคะ ดูดิดูดิมันสะดุดนะคะทุกคน ลูกซองเวลายิงเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วเวลาสับกระสุนตึบ เวลาวิ่งก็เท่กว่าเดิมนะ น้องมินยังไม่ได้ทำอะไรเลย น้องมินอยู่ที่โหลที่โหลนานที่โหลน้องมินไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะทุกคน เอ้ยทุกคนมันมีไอซองควงมาขายแล้วเหรอกับไอพวกนี้ เจ๋งดีนะ เจ๋งดีไปไปซื้อของจนเพื่อนเขาวิ่งไปหมดแล้วนะคะ ถามว่าปรับเป็นแอนิเมชันแบบเนี้ยมันดีไหมมันดีนะคะถามว่ามันดีตรงไหน มันดีตรงที่ว่าแบบ มันมีกำลังใจในการเล่นอะทุกคนเข้าใจเราไหมเห็นไหมมันมีกำลังใจในการเล่นอะทุกคน เนี่ยเวลาปรับเป็นแอนิเมชันแบบเนี้ยมันก็ดีนะคะ มันก็สวย อะไรประมาณนี้อ่ะมันก็ดีมันก็สวยแหละ น้องมินไม่ได้สักคิวเลยนะคะ Silver ไป Gold แล้ววันนี้จะพาทุกคนไปแบก rank 4วิ4กันไม่ไป rank ใหญ่หรอกเนาะ มินไม่อยากไปแรงใหญ่นะ นี่ขึ้นแรงโกลแล้ว เออโมโคอีกมา นี่นะคะน้องมินได้โมโคร่างสองนะคะ โมโคร่างสองชื่อโมโคอีนิกมานะคะไม่ใช่โมโคอ่ะอันนี้โมโค อันนี้โมโค โมโคอีนิกมานะคะทุกคน นี่คือ Free Fire Max นะคะ Free Fire Max นะคะ จะปรับเป็นแอนิเมชันได้ตรงนี้เลย ปรับท่าวิ่งเหมือนน้องมินนะคะ ปรับสับกระสุนเหมือนน้องมิน ปรับได้ที่ Free Fire Max นะคะ นี่ค่ะแอนิเมชัน แอนิเมชันกดแบบใหม่นะคะ มันก็จะได้ท่าวิ่งท่าสับกระสุนเหมือนน้องมินนะคะ ไปเลย ไปต่อนะคะทุกคน แบตจะหมดแล้วนะคะตอนนี้น้องมินอัดคลิปไม่ได้นานนะคะ เพราะว่าแบตจะหมด เออ มีผู้หญิงสองผู้ชายสองก็ครบนะ ใช่ไหมน้องมินอยู่อันดับแรก ๆ เลยนะคะ ตรงนี้ เออ สังหาร24นี้สังหาร80นี้สังหาร81นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่เท่ากันนะ อันนี้เป็น29นะคะ อันนี้สังหาร80นี้สังหาร81สังหาร24อันนี้สังหารน้อยที่สุดนะคะ เฮ้ย ทุกคนตกแมปเหรอ มันจะเด้งกลับมาที่ล็อบบี้ไหมทุกคน ว่าน่าจะเด้งกลับมาที่ล็อบบี้นะน่ะใช่ มันเด้งกลับมาที่ล็อบบี้จริงๆ เราหลุดนะคะ เราหลุด ไปไปไปต้องมาเรื่องมงเรื่องมาก อันนี้เป็น7นะคะ เหมือนว่าคนนี้จะตึงสุดนะคะ คนที่อยู่สุดท้ายคือคนที่ตึงเหรอ ยังไง เออ คนที่อยู่สุดท้ายคือคนที่ตึงมากเหรอ น้องมินชอบปุ่มใหญ่ๆนะคะ ดูจากปุ่มวิ่ง ปุ่มยา ปุ่มหมัด ปุ่มกระโดดอะไรประมาณนี้ นี่นะคะ เวลาวิ่ง ถ้าปรับเป็นแอนิเมชันมันก็จะเป็นแบบวิ่งเหมือนน้องมินแบบนี้นะคะ วิ่งแบบนี้ แล้วก็กระโดดแบบนี้ สับกระสุนก็จะดูนะตึ๊บตึ๊บเออ เห็นไหมสับกระสุนมันก็ดีนะคะ ถ้าปรับเป็นแอนิเมชันแบบ Free Fire Max นะคะทุกคนนี่เห็นเห็นเห็นไม่ใช่คนตึงๆไหมเอ้ย มีอยู่ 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 มีคนแท้อยู่ มีคนแท้อยู่ ทุกคนมีคนแท้อยู่ มีคนแท้อยู่ มีคนแท้อยู่ ไปไป ไม่ใช่บอทแล้วนะ ตอนนี้ไม่ใช่บอทแล้ว ตอนนี้คนจริงๆ เอ้ย เฮ้ยทุกคน ไม่มีใครมาชุบ ไม่มีใครมาชุบเราเลย นี่เลยนะคะทุกคน เอ้ย ตี้เราก็เหมือนว่ามันไม่ใช่บอทค่ะ อันไม่ใช่บอท มันเป็นแรงใหญ่หมดเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมตรงขอบๆเนี่ย แรงหมดเลยนะคะ เขามีแรงหมดเลย สู้เขาไม่ได้หรอก บอกไว้ก่อน นี่ 1-1 1-1 แล้วทุกคน 1-1 แล้ว เอ้ย เยี่ยม perfect เลยค่ะทุกคน เอ้า เราไปกดอะไรมัน perfect เลย ถามว่าเอาลิงมาแล้วทำไมไม่ใช้ ไม่รู้ งงปะ เอาลิงมาแล้วแต่ไม่ใช้ ไม่ใช้สู้นะคะ เวลาสับกระสุนอะแบบเนี้ยมันก็ดีนะ เวลาสับกระสุนอะไรพวกนี้ บางทีอะทุกคนอาจจะแบบเห็นน้องมินพูดแล้วก็เงียบไปนะคะ ว่าน้องมินไม่ค่อยจะชอบพูดเวลาทำอะไรที่ตั้งใจหน่อยนะ ไม่ชอบพากย์ไปพูดไปนะคะ เวลาที่ตั้งใจ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เกมนี้น้องมินตึงว่ะทุกคน เกมนี้ตึงว่ะ แล้วก็ชนะไปที่สอง สองตาแล้วทุกคน ปืนหายไหม ไม่หายว่ะ ไปไปไป ปืนนี้ก็แรงอยู่นะทุกคน ปืนนี้แรงนะ แรงแรง ปืนนี้แรงนะ วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นหลายตาเลย แป๊บนึงแป๊บนึง ขอลุกขึ้นก่อน โอเค ในเมื่อก็ใช้รุ่นเหมือนเราก็จะชาร์จไปเลย ตึ๊บ เออ ทุกคน มันก็ได้อยู่นะ ไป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 เล่นต่อเล่นต่อ เหมือนว่าพวกเราจะ อยากได้ความช่วยเหลือเพิ่มนะคะ หรือว่าฉันไม่เห็น อุ้ยทุกคน เราเกือบตุยเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พันยา พันยาก่อนนะคะ เพื่อนๆเราจะตุยแล้วนะคะ เราเหลือหนึ่งคนแล้ว เขามีไอวอลนะคะทุกคน
นอกวง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่นะครับแต่ไหน
นะคะ มา เริ่ม เออ เอา ซื้ออันนึงคือหายเลย หายหมดเลยเดี๋ยวดิ มันว่าตอนนี้มันจะกระตุกหน่อย อ๋อ ทุกคนจะได้หนึ่งปืนกันหมดเลยเหรอ มาแล้ว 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 ไปไปทุกคน ทุกคน ทุกคน เราต้องรีบๆนะคะ ปืนคู่เลยค่ะทุกคน เราขอใช้ปืนคู่เลย ปืนคู่ ปืนคู่ โอ้ยไม่ได้ปืนคู่ค่ะทุกคน ปืนคู่คือแรงมากเลย นะคะทุกคน นี่ เล่นเก่งซะด้วยสิอย่างที่ว้าวุ่นเลย <laughs> ว้าวุ่นว้าวงว้าวุ่นอะไรกันแล้ว ไอซ์บอลนะคะเรามีไอซ์บอลตั้ง3ลูกนี่แต่ว่าตอนนั้นเราไม่เห็นนะคะเราเลยไม่ได้ใช้เลย เอ้ามันอยู่ไหนอ่ะยิงได้ไงวะ อ๋อมันอยู่ทางนู้นเหรอมันยิงได้ไง อ๋อมันอยู่ทางนู้นมันอยู่ทางนู้น ค่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันมาร์กจุดเราไว้แล้วค่ะ อีไอริสมันเอาไอริสมาว่ะ มันมาร์กจุดเราได้ค่ะทุกคน มันเอาไอริสมาด้วย ถามว่าใช่ไอริสไหมใช่เลย ใช่ไอริสแน่นอนรับรอง 1,000,000% อะ ใครมันมาเล็งหัวมึงอยู่นั่นน่ะมึงรู้เปล่า มันเอาไอริสมานะคะมันเอาไอริสมามันก็เลย อันนั้นได้นะคะมัน mark จุดเราได้ มัน mark จุดเราได้นะคะ มาพี่มาพี่มาเต้นกันทวนทวน คนพี่น้องมากงาน คนมันนวลนี่ได้แล้ว บ๊ายบายจ้า นี่เลยเจอชาร์จได้ โอ้โหดีมากเวอร์ ก็จะไปเล่นหมาป่าเดียวดายแล้วนะคะทุกคน ทุกคนชอบเล่น map อะไรในเกม Free Fire นะคะถ้าใครอยากเล่นกับน้องมินนะคะก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้คลิปนี้อย่างเดียวเลยนะคะ คลิปนี้อย่างเดียวเลยไม่มีคลิปไหนเลย คลิปนี้นะคะคลิปนี้อย่างเดียวคลิปนี้ย้ำว่าคลิปนี้อย่างเดียวนะคะ ย้ำนะว่าคลิปนี้อย่างเดียวนะคะ ที่ทุกคนจะได้มาเล่นกับน้องมินต้องพิมพ์ในคลิปนี้นะคะ เอาใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเอาเป็นคู่เลย กดเลย กดเลยค่ะโอ้ย แป๊บนึงนะคะโทรศัพท์น้องมินร้อนมันก็เลยค้างมันก็เลยแหลก นะคะขอโทษที ทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินใช่ไหม เล็บน้องมินยาวนะคะมันก็เลยเป็นอย่างนี้มันคนตึงไป ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นี่นา เลือกอันนี้เลยเหรอ ยังไงน้องมินก็ตุยอ่ะเชื่อไหม ยังไงก็ตุยอ่ะ น้องมินยังไงก็ตุยอ่ะน้องมินยังไงเอ้ย เฮ้ยบอกแล้วน้องมินยังไงก็ตุย เอ้ย ซ้ำศพ หนูว่าน้องมินตุยว่ะปืนเนี้ยหนูว่าน้องมินตุยแน่นอนรับรอง1,000,000%เลยอะ ว่าน้องมินตุยแน่นอน นะ ว่าน้องมินตุยแน่นอนอะ ปืนเนี้ยปืนขาวอะ เอ้ย เอ้ยเจ็บเจ็บเอ้ย ตายค่ะ ชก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 กล้ากล้ากล้านั่น ตาย ตาย อุ้ยทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย จุ๊บ